เออมาติดตามการเดินทางพี่น้องระหว่างเรียงจันบุรีลำวันในปัจจุบันปี2 0 2 4มือนีกับวันที่30เดือน12ปี2 0 0 4ทส่ายปีเก่าตอนหับปีใหม่ในสถานที่อยู่ฝั่งลาวสะพานมิตรภาพไทยลาวหนองคายแห่งที่หนึงมาติดตามการเดินทางและอัปเดตค่าใ้าใจในปัจจุบันว่าเพค่นจะดูจังไดเนาะหน,นังสือเอกสารรถ ราคาธรรมเนียมเพิ่นจัดเท่าใดระว่างไทยเท่าใดระว่างลาวเท่าใดเดี๋ยวเฮาจะมาอัปเดตให้เบิ่งแล้วจะเล่าสู่ฟังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเก็บภาพบรรยากาศได้แต่ตอนส่ำนี้ได้แต่ระยะนี้เนาะเข้าไปภายในน่เพิ่นบ่ให้ถ่ายทําก็เลยได้ถ่ายให้เบิ่งเฉพาะนีนี่เดี๋ยวเฮามาติดตามนํากันการเดินทางจากอ่าเวียงจันทน์ไปบุรีรัมย์นี่จะใช้เวลาจักชั่วโมงแล้วก็ระยะทางจักกิโลเมตรเนาะเดี๋ยวเฮามาติดตามไปเป็นช่วงเป็นช่วงกันเลย ขั้นตอนต่อมาหลังจากไปพ่านเอกสารพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ค่ะทำเงินลด70,000กีพี่น้องประมาณล้อยกว่าบาทน้อยหนึ่งรอยกว่าบาทน้อยหนึ่งนี่แหละ70,000เอ่อตอนนี้กําลัางมุ่งหน้าเข้าสู่สะพานมิตรภาพขามแม่น้ำโคงอัปเดตเส้นทางไปน้ำกันเ,เป็นจุดเป็นจุดไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปติดตามเบิง่งอยู่ทางฝั่งไทยด้านไทยอีกว่าคนจะเจ็บ ทำเนียมรถนี่จักบาทเนาะส่วนทางลาาเขานี่ก่าเจ็ดสิบพันจีบสำหรับคนก่าือว่าบริเสียเนาะคือว่าเสียแต่เพะกาทําเนียมของรถถืีว่าเอาคำคำขำระวางประเทศนั่นเองเดี๋ยวเอามาติดตาม้กันว่าอยู่ไทยคนจะยังเก็บ200บาทคือเกาบออปเดล่าสุดปีส0 2 4นพี่น้อง กลับมาถึงฟังไทยตอนนี้ดันไทยพี่น้องโงมสางเพลนเด็ดโอ้อโอก็ยังดูรล่ลาไม่เอี่ยมสงสัยเพ่นเตรียมตอนรับปีใหม่เนาะทาสีใหม่สวยงามการสัญจรหรือว่าการเอกาสารผ่านดานเมื่อกี้นี่กับที่ว่าลุกลุงพี่น้องคนบทท่านในนานเนี่ยตอนนี้กับเป็นเวลาอยู่เจ็ดโมงครึ่งลวมแบบสบายสบายเนาะทุกม,มาตะไดือนเตือนอยากเตียมแต่ว่าช่วงนี้คนยังหันรม่หมหวดอยู่ไปได้มาก่ายสะดวกสำหรับค่ารรมเนียม รถลาวขับาม,มาไทยกับคือเกอ่าพี่น้อง200บาทขาบม,มา,าเพื่อเหยียบดินไทยเนาะกางเงินกับ200บาทคือเกอ่าค,กคือเดิมต่อไปกับเขาจะมาติดตามการเดินทางระวางออกจากดานนี่ไปฮอดอ่าอ่าอำเภอภูเมืองเจ็ดบุรีรัมย์เนาะจังหวัดบุรีรัมย์ว่จาจะใช้วีลาเท่าไหร่เลยกัระยะทางจากกิโลเมตรเนาะมาติดตามน้องกันไปเป็นช่วงนึงช่วงไป เขาจะไปตามเส้นทางจะ่านอุดรคอนเจนบ้านไผยเมืองคนแล้วกระจังเขาเลี้ยวหอดเมืองคนหล้วก็จังเลี้ยวใต้เขาสู่เขตเอำเภอพุทธิสงเนาะจะไปทางเ้นนีนะพี่ทองเลยจะติดตามไปน้ำกันออกจากด้านไทยมาออกจากด้านน้องข้ายมาพี่นองส่วนทางเส้นนีก็ยังอยู่ในระหว่างการส่แปลงอยู่เกือเกา่า <laughs> ยังวทันเลี้ยวยู่ หลังจากที่โอ,โอ้แต่ปีกอนพีนันพุนนะครับพระเจ้ามานี่ก็ยังยังบรทันแล้วมาปีนี่ก็ยังบรทันในแล้วอยู่คือว่าเพื่นกามีหลายขั้นตอนเนะาะจะกคาใส่ไปใส่แน่เบิ่งตามอันทางต่าง,างระดับเพื่อนเหยีดนะมาเตอเทือ่อจะบอกคือเกาจักเทื่อนนะเบิ่งเด้อบันดนีพราเพื่อนจิตไปลงอีกฝากฟังหนึ่งบ่ติดตามเบิ่งไปนำกันที่น้องห,นอนหลังจากออกจาก ้านน้องคายมาได้ประมาณเท่าไรห้ากิโลเมตรนี่แหละมาลงมาลงอีฟากฟังเรื่องเดียวกันแะแต่ว่าต้องเดิไปยูเทินกลับเพื่อไปเลีนฝากข้างนอกยังยังอยู่ในเ,เส้นทางเดิมทางเก่าที่เคยมาเมื่อก่อนยังยังบนถนนเล้่ยวสำเร็จเถอะแต่หากว่าสำเร็จเนี่ยเขาจะต้องเรียนขามลงฝากนั่นเลยแต่ว่ายัางบม่ลงฝากนี่ก่อน ว่าจะไปยูเทินกับท่านนามุ่งนาเขาสู้อุดรตอนนี้เขาต้องได้เข้าขวาเพื่อจะยูเทนกับรถตอนนี้เขากับกับรถไปที่เร่ห้อยมุ่งนาเขาสู้อุดรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขามาติดตามกันว่าช่วงเส้นทางระว่างนองค่ายอุดรน,นี่มอก่อนควนจะมักมีด่านอยู่ในระวางเส้นทางนี่เนาะเดี๋ยวเข้ามาบิ่งในช่วง สรงท้ายปีเก่าในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นีพ้นจะเข้มงวดเรื่องการตั้งดันหรือว่ากวดคันจุดยานพาหนาบอรเรามาติดตามทางว่าเจอด้าน,เ,นาเขาจะตัดชิปกบไปหาด้านอีกทิศทางามันค่นจะอยู่ในช่วงกิโลเมตรที่เท่าใดเนาะตอนนี้เขากำลังจะแล่นลอดขามทางต่างระดับระวังอ,ออกจากด้านมาบอกมาได้ประมาณ10กิโลเมตรเ,เนาะก็รููสึกว่า ก็ยังมีการส่งแปลงอยู่เป็นระยะเป็นช่วงพราอว่ายังรถท่านในสำเร็จจะสังเกตเห็นเป็นกล้วยหรือว่าเป็นเกาะกั้นต่างๆเป็นกันยังแบบมาตรฐานก็เลยต้องอาจจะใส่เวลาหน่อยหนึ่งจนด้านหน้าเที่ยวเห็นคือสะพานกับรถกันยังอยู่ในระหว่างการส่งส่งแปลงรถท่านแล้วระหว่างเส้นทาง อุดอนกน้องขายอาหาอุดอนเนาะ,ะอยู่ประมาณนี้แหละเออรู้สึกว่าจะไกลจุดด้านอีกจุดหนึ่งพี่น้องแต่ว่าบอมีการอ,อกดกันกวดขันเรื่องรถเรื่องล่าจัดจังใดเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เาผ่านมาเนี่ยผ่านด่านมาจุดหนึ่งแล้และก็มาติดตามไปอีกทั้งหน้าว่าจะมีอีกบอในช่วงระว่างเสียงทาง หนองคายอุดรเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือหนุ่กรอนนี้เขาจะาจำกัดความความไวเนาะจำกัดความเร็วของรถน,นนะอยู่ในระหว่างเส้นทางนี้เป็นบางคนก็เคยเจอมาแล้วเมือนี้เอามาติดตามอกันว่าคนจะมีป้ายเตือนที่ว่าจำกัดความไวบอกรากเ,เจตา่าเขาเจอป้ไปเนะี่ยเขาก็ต้องได้ปฏิบัติตาม กฎระเบียบกฎหมายการจราจรของก,กันนะครับแต่ว่าอาตอนนี้ยังมันมนีป้ายที่ว่าจํากัดความไวเกือกออกจากหนองคายมา10กว่ากิโลเมตรรู้สึกว่าจะมีสังเกตเห็นแล้วหนึ่งป้ายที่ว่าเป็นจำกัดความไวเนาะคนอนุญาตให้ใช้และความไวอยู่เกิกิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ที่ผ่านมาที่เคยได้ได้ใส่ทางเส้นนี้ก็คนจะมีช่วงควนจะจำกัดแต่ช่วงระหว่างหนองคายไปหาอุดรนนี่แหละพี่น้องสำหรับควองไวแต่ว่าบางเท่อบางเท่อข้าพเจ้ามากกใส่ความไวเป็นร้อยกับกับผมนี้ผมีการปวดขันเนาะหรือว่ามันเป็นศพจังหวัดที่ว่าเอา,ามาแล้วเวรบอได้ตั้งด้านบอกด้จังใดนะ นีป้ายทั้งหน้าที่เราเห็นนี่ก็คือป้ายจำกัดความไวของรถแต่ละขนาดของรถแต่ละรุ่นเนาะมันจะมีวงบอกการยัง่าเข้าใจใกันเพราะว่าบางเท่กากะการแต่ว่ามีการกวดคันเนี่ยเขาก็ต้องโดนแต่ว่าคันผมมีการตั้งด่านกวดคันนี่กหรือว่ารอดไปสำหรับการาจับความไว คิว่าจะมีด่านอีกจุดหนึ่งเนาะทางด้านหน้าที่เราเห็นแว้งไส้มเมื่ออยู่ใต้สะพานขามทางเนาะ,นะใกล้สะพานลอยแต่ว่ามีเฉพาะด้านที่ว่าเพ่อนกำลังเตรียมเจ้าหน้าที่กำลังเข้าประจำการยังท่ันจะมีการกวดรถแต่จังใดแค่ว่าผ่านมาสองจุดแล้วสำหรับด่านตำรวจ สำหรับป้ายที่ว่าจำกัดความไวหรือว่าจำกัดความเร็วนี่ก็ยังยังมีเป็นระยัระยอยู่นะอนุญาตให้เพียงบ่เกิน90กิโลเมตรต่อชอั่วโมงยังยังมีให้เห็นก่อนที่จะวัดอุดรมาถึงจุดนี้ก่อนที่จะเข้ามาอุดรพี่น้นงมันมีทางเบื้องไา้เราต้องได้คิด้า้เพื่ออีกเลี่ยงทางเลี่ยงเมืองเนาะ ว่าเขาเลียนซื้อไปก็จะเข้าในตัวเมืองอุดรแต่ว่าเขาจะต้องใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองเพื่อเลี้ยวซ้ายเพื่อีิจัดลัดเข้าไปหาเส้นทางอุดรคนแกลนเลยฉะนั้นแล้ว่าถึงสังเกตุไงก็เป็นสะพานลอยสะพานขามต่างระดับตัวนี้แล้วเขาก็คิดใายไว้ไอิจ้าสูงแสงแตะเวียนพี่้องเลย ตอนนี้ก็พอดีเวลา8โมงกว่า8โมง้5นาทีโมงจะไวไปนาทีหนึงเดี๋ยวเขามาติดตามตอนเขาเส้นทางอุนร่อนกันอีกทีหนึงออกจากเวียงจันทน์มาเล้โมงน้าสูมปลายทางอยู่บุรีรัมย์อำเภอคูเมืองนั่นเอง เขตคอนแกนนี่โรงพยาบาลศรีนครินกำกวัามือพี่น้องเชตเมืองคอนแกน่นถือว่ารถกา,วา,นา,นารวได้เนียนหนาเพราะปัไดไปได้แบบคลองโตโนเนาะสำหรับเมืองคอนแกนในช่วงเวลานี้โมงนี้ตอนนี้ก็พอดี0โมงบรรยากาศกันยังสุัวสุวคล้ายๆมีหมอกควันคือเก่าพี่น้อง ทำกลางอุณหภูมิตอนนี้ซ้าวซีองศาอากาศภายนอกือว่าก็เหมาะสำหรับแก่การเดินทางเพราะอากาศบรอนช่วงฤดูหนาวนี้เนาะเมืองคอนเจนหลังจากาผ่านคอนเจนไปนี่ก็จะเข้าสู่บ้านไพ่บ้านไพ่นะครับจังเมืงงคนเนาะก่อนเมืองพคน,น,พนล้วก็จะมีโอซาย ก็ม้งนาก็เช็ดบุรีรัมต่องสองห้องหรือว่าูุทัยสงครไปเส่นนั้นเนาะโอ้ยมาดนล้วพี่น้องเอ้ยไปอยู่ทางบ้านทีมบางน้องประเทศเราก็เศร้าสามสิบปีและเป็นโดนจะได้มาบ้านที่หนึ่งก็โมน้ก็นำทีมมาครอบครัวมา ครอบครัวกับบุคคลระดักโลกกันบาได้มากนะมีแต่เมียมากับพี่น้องมาสองสามคนนั่นกันมาพยายามบ้านบ้านฝังสแสแฮบ้านแพสบือ้อโอ้ลองสูบมงพี่น้องเลยยูเมืองคอนเจน,เ,นเขาหงกันเด้อบานนี้สิพาพี่น้องเขาหงกันคนเจนมันมีมงน้อยหนึ่งพี่น้องเลยจัว แต่พอได้ม no ืดก็คือขึ้นอุมงกงกันยังก็ทางด่วนภูพระอันโอ้เข้าไปก็เห็นยังเลยองมงงกันเทยทางไปข้างเที่ยงกันว่าองมงกงคอนเทนท์นี่สว่างสวัยพี่น้องเลยขับแคบก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องรถก็ได้หลายวันนั้นเนี่ยแลนแบบสบายสบายช่วงเวลาสิบโมงไปนะนี่ ก็ได้้อน่วนออกจากนี้ไปก็จะเขาวันไพส่สะกอนจะจังไปหาเมืองพนแล้วเขาจะไปอัปเดตตอนอยู่เมืองพนอีกแต่ว่าช่วงจังหวัดที่วันเลี้ยวไส้เขาไปสายสองห้องห,องหรือว่าพุทธสงกันเนาะตอนนี้เดินทางมาแล้วก็รวม250กิโเมตรมาถึงจุดนี้จากด่านลาวเ,าเริ่มอัปเดตจากด่านลาวพี่น้อง จากด่านเล่ามาหอดอำเภอพน,นิกาพอดี2 5 0กิโลเมตรใส่เวลาไปรวม3ชั่วโมงเครึ่งเกือบ4ชั่วโมงก็รวมทั้งเวลาจอดพักน้ำกิบอรละยะทางเลนแท้กับพถึงขนาดนั่นเนาะลองสองห้องเลี้ยวซ้ายมหาสารคามตรงไป ันจะเข้าไปในอำเภอพ้นก็เรียวขวัวทั้งด้านน้าไฟแดงนี้เนะะาะก็เอากระเี้ซ้ายเพื่อจะเข้าไปหา,าเขียอำเภอหนองสองห่องสะกอนคันเรียนซื้อไปแล้วเข้าในเมืองโคราชมุงนางเข้าไปหาพูดแล้วกรุงเทพพูดเลยเอาเดินทางต่อไปอีกวหลายดอกอีกก็จะหอดแล้วเว่าเข้าเขียนบุรีรัม หนึ่งร้อยสาเก้ากิโลเมตรแต่เขาไปทางเช่นนี้เขาจะผ่านหนองสองห้องก้อนหนองสองห้องทางพลาดละกาเขาสู่อำเภอพุทธิสงฆ์ละกาจังเขาขามสะพานแม,ม่น้ำมูลอำเอมุ่งนาะเขาสู่อำเภอคูเมืองนั่นเองจุดหม่เขาอยู่อำเภอคูเมืองอเดี๋ยวเขามาอัปเดต ติดตามตอนต่อไปตอนข้ามแม,ม่น้ำมูลไปแล้วจังอั้นรุนยิ่งแค่นึงเส้นทางก่อนสิฮอดไปน้ำม,มูลน,นี่โอ้เพิ่นก็แปลงจบงามพี่น้องเอ้ยเทใหม่มีเกาะกันกลางแล้วก็มีไฟสองทางโอ้โอชนด้านหน้าที่เฮาเจจไปนี่ก็คือสะพานข้ามแม,ม่น้ำมูลพี่น้องเอ้ย อยู่ทางระวางอำเภอพุทธโสงแล้วก็ครูเมืองอยู่ทางจังหวัดบุริล์เดี๋ยวฮามาเ<ม>บิกภาพบรรยากาศสายน้ำมูลอีกแป,ป๊บหนึ่งวานยามนี้มันจะสวยงามบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว,เด,ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรเาราจะลงอันอันไทยคลิปเพื่อชมภาพบรรยากาศก่อนแป,ป๊บหนึ่งที่น้องเออ พอด้มาโดดหลายปีแล้วกรมทางหลวงเออโอ้มีหดแพ้กระดุงแพ่กระดุงใหญ่พี่น้องเลยเออโอ,โอ้อันนั้นเป็นหัวโดดหัวปมน้าเนาะ้มยอยู่อีสานบ้านเฮาเพิ่นกันยังเห็ดเออบุมแมนแต่อยู่ลาวนะพี่น้องอยู่ลาวกับมีแบบนี้หยกย่อใจแพรกระดุงใหญ่อันนั้นแมน เกี่ยวกับบอ่อทรายโอ้ลมแหง้งเถอะเนี่ยเป็นบอ่อทรายเนาะเคนดูทรายดูหินดูทราย,ายมีดอกหินหันมีแต่ทรายหันแหละเขียดนี่นะเอ,อนาน้ำก็ออกข,า,ขาวๆรู้สึกว่าจะนิ่งน้อยนึงจะบ่ค่อยไหลแห้งส่วนอีกฝากฝากนึงโอ้อีกฝากฝั่งนึงเขาไปบ่ได้เพราะมันเป็นเกาะเป็นเกาะกาันกลางเออ เดี๋ยวอัดอันดับต่อไปเดี๋ยวเขาจะพาเที่ยวชมาภายในขอบเขตเมืองบุรีรัมย์พี่น้องเอ้ยว่าบนจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอันใดประวัติศาสตร์อันใดงามหรือบ่งามในคลิปต่อไปเนาะเขาจะไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบ,บุรีรัมย์เอามาฝากพี่ฝากน้องสำหรับผู้ที่ยังได้เคยมาเขตนี้เนาะเจอทางเขาบ้านแล้วพี่น้องสำรัจ ปลายทางอยู่ทางหน้านี่เองเนาะคือวัดบ้านเบาหน่อยพี่น้องเอ้ย,ออยเออพอุณร,รวมเวลาแล้วกับสามร้อยยี่สิบห้ากิโลพี่น้องมาถึงจุดนี้จากดานลาวจากดานลาวมาหอดบ้านเบาหน่อยที่เขาอยู่นี่คือสามร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรใส่เวลาไปพอดีห้าชั่วโมงเต็มรวมทั้งเวลาพักผ่อนพรอมเป็นพอดีห้าชั่วโมงตอนนี้ก สิบสองโมงนี่แหละแม่นเมือดแล้วแทนี่นะอ,อ,อันนี้แม่นวัดบ้านเบาหน่อยทางเฮานี่เองชอบลุกซ้ายดีเจ้าบับมาเแล้ว